ครับผมสวัสดีครับแม่พักสวัสดีครับ
สวัสดีครับแม่พักครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ่าวแอมได้พอเทืองได้ทองมีสามดาวได้ FC ทางบ้านนำเด้อค่ะมากินตำลาวนำแม่พักเด้อค่ะ
ครับสาธุสาธุครับผม ตำลาวตอนเที่ยง
จ้า
นะครับพ่อเทือง
มื้อนี้วันที่เท่าไหร่ก็มื้อนี้
ถือพิษหรือจังไดก็ขอโทษขออภัย
มื้อนี้วันที่ 14ครับ
FC ทางบ้านไว้เด้อค่ะ
ตำลาววันที่
ตำลาวมื้อนี้ค่ะ วันที่ 14
ครับผม 14
14ตำลาว 14
บ่ได้เต็มร้อยปานใดดอก50ก็เอาเนาะ
ครับผม
ครับ
ยากนำผู้เฒ่าผู้โทหลายแม่ก็ดี ที่จริงแม่มีสองสูตรแม่สิเอาเลือกเอาสูตรนี่แหละเพราะว่าสูตรหนึ่งมันวิ่ง2กับ3 เพราะว่าแม่จะเอาสูตรนั่นกับสูตรนี้มาสมใส่กันเอา
ครับ ครับผม
สิเลือกเอาตัวเลขมันมาอะนะ
ครับ
อันแม่สิเอาสูตร
เอาวางลงรถแม่มันจัง FC เพิ่นเห็นนำแน่
แม่สิเอาสูตรวิ่ง7กับ8จ้ะ
วิ่ง 7กับ 8
7รอง 8ฟันไปที่7จ้ะ เด่น3 4 5ส้นแต้ม6 7 2จ้ะ คือสูตรนั้นส้นแต้มไปนำกันเบิด3เนาะค่ะ3
เดี๋ยวด้วยครับ
4 5 5 4 3อหยังค่ะ
บ่ค่อยชัด
บัดนี้แม่สิฟันบนเด้อค่ะ6 7ค่ะ ตัวรอง6 8 9 2ค่ะ
ครับ
ฟันล่าง8 2 8 9 7 2ค่ะ
ครับ
แต่ว่าบอก8 2 2 8แม่มั่นใจเด้อค่ะกลับในเด้อ
ครับผม
เพราะว่าแม่มั่นใจตัวนี้ค่ะค่ะ
ครับ
บักโคกเลขนี่นะค่ะ นี่แม่มั่นใจตัวนี้8 2นี่
คกเล็ก82ครับ
แม่นค่ะ บัดนี้อันคือตัวกันนี่78 59 96 14นี่เพราะว่าเฮากันเพื่อเมืองอุบลเฮาซื้อดอกแต่ว่าบักนี้ขอให้ยิ่งเขาในเว็บในเด้อค่ะ
ครับ
บัก78นี่ค่ะ
78นี่บ่ครับผม
78
แม่นค่ะแม่พักพิจารณาเบิ่งแล้วย่านบางนี้มันเข้าเว็บได้วงกลมใบนะค่ะ
โอ้ ครับครับครับ
ซื้อเว็บอย่างเดียวตัวนี้บ่ต้องซื้อทางนอกดอก
ครับ
ถ้าทางนอกบัก คือบัก82 28นี่ล่ะค่ะเป็นโคกเลข
8228 เน้นๆเลยโคกเล็ก
แม่นค่ะ
ครับ
เพราะว่าเพิ่นโทรมาส่วนตัวแม่ให้ซื้อตัวเดียวนี่เลยค่ะ
ครับ
คือตัวนี้เฮาก็เฮ็ดตามสูตรตามหยังมาเนาะ
อืมครับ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 
คือเลข3ตัวนี่ก็6 6 7 9 9 2 4 3 5จ้ะ
435ครับ
ก็คือวงกลม6 6 7ค่ะคือตัวนี้ก็ตัวรองตัวกันหั่นนะจ้ะ
ครับผม
ครับผม
แต่ว่าให้แม่พักเลือกตัวเดียวเนี่ยก็คือ6 7 8 2 2 8ด้วยจ้ะ
8228เลยครับ
แม่นเพราะว่าแม่พักมั่นใจค่ะ
ครับ
ถ้าเงี้ยเขาในเว็บนี่ก็เอา78ตัวเดียวบ่ต้องกลับค่ะ
78ตัวเดียวเลยครับ
แม่นค่ะที่แม่พักวงกลมไว้จ้ะ
ครับแม่ผัก
ค่ะ
เอาทีมงานกำลังจดเห็ดตัวใหญ่ๆไว้แคปหน้าจอ
อัน
อันนี้เป็นตำลาวเด้อครับท่าน
เนาะพ่อเทือง
ค่ะตำลาวค่ะอันโคกใหญ่นี่แม่ก็มั่นใจ6
ผู้ชม
7 8 6นี่แหละค่ะคือตัวรองตัวหยังมันก็กินแหน่คำนึงจังซี่นะค่ะ
ครับ
ครับ
คือมั่นใจบัก82นี่แหละค่ะเลขล่างอัน
82 มั่นใจเลยครับ
ค่ะโคกเลขนี่แหละค่ะพ่อเทืองว่าแอม
ครับ
ครับผม
แม่พักว่าคือสิได้เงินถ้าว่ามีถ้าว่าอยากซื้อหลายคู่ค่ะก็ซื้อคู่เดียวเนี่ยก็ได้จ้ะ
ผู้ใดทุนหน่อยเนาะแม่เนาะ
แม่นค่ะ82 28ล่างนี่โอ้โคกเลขอย่างเดียวค่ะ
ครับ
ก็เงี้ยเขาในเว็บก็คือ78แค่นี้ล่ะจ้ะ
ครับ 78 ครับ
ครับผม
บ่ต้องกลับเลยค่ะเขาในเว็บนี่ 78 อย่างเดียวเลยค่ะซ้ำนี่ล่ะค่ะ
ครับครับ 78 78
แม่น
ยิงเข้าในเวฟเลย
ครับ
แม่นบ่ต้องไปซื้อบนเด้อค่ะบ่ต้องไปซื้อโคกใหญ่
ครับ
พวกนี้มันมาครกใหญ่บ่ได้ดอกครับ เป็นครกเล็กเบิดนี่ ครกเล็กน้อยๆ เล็กๆ นี่ค่ะ
ครับ
นี่ล่ะค่ะ คือความมั่นใจแม่ภัคก็คือบักเบอร์ 82 นี่แหละจ้ะ
ครับผม
ซ้ำนี่ล่ะค่ะ
โอ้
ซ้ำนี่เนาะครับ
เออ เนาะ ซ้ำนี่ก็สิได้เงินอยู่ดอกค่ะ
ครับ เอฟซี ขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับแม่ภัค ขอบคุณหลายๆ ครับ
สวัสดีค่ะ พ่อเทือง สวัสดีค่ะ ถ้ามีตำลาวเด้อ
ครับ
โชคๆ มันๆ ให้ปังๆ ค่ะ
ครับผม เดี๋ยวเด้อครับ กำลังจดตัวเลขอยู่เนาะครับเนาะ
ถ้าเบิ่งแต่แอดมินของเฮาเขียนให้แบบชัดเจนเลยครับผม
ครับ มาปิดเบิ่งครับแม่ภัค
ครับผม ท่านผู้ชม ตำลาวแม่ภัค จันทร์ที่ 14 ตุลาคม 67 เนาะครับผมเนาะ ไผมักรูดนี่รูด 7 รอง 8 เด้อครับ เด่น 3 4 5 บนนี่ 6 7 8 6 แล้วก็ 92 ครับผม เน้นๆ ไปเลย 67 แม่ภัคว่า ครับผม ล่างนี่ก็ 82 89 72 เน้นๆ ไปเลย 82 ครับผม กันก็คือ 7 78 59 96 14 สามตัวก็คือ 667 992 แล้วก็ 435 แต่ว่าแม่ภัคบอกว่าถ้าสามตัวไผมักนี่ ให้เอา 667 เด้อครับท่านผู้ชม ตัวกันมันก็เน้นๆ 78 ตัวกันกันนี่ครับผม เป็นครกน้อยนะครับผม เป็นครกน้อยครกล่างเนาะครับผมเนาะ แม่ภัคบอกว่าบ่ต้องกลับเด้อ คันกันนี่ ตัวกันนี่บ่กลับ ให้มาตรงเป๊ะๆ เลย เอา ไผมักก็ลองพิจารณาเบิ่งเอาเองเนาะ บ่หลายดอกครับผม บ่หลาย 67 นี่เป็นครกใหญ่บน 82 นี่เป็นครกน้อยล่างเนาะครับผมเนาะ ไผมักกะพิจารณาเองนั่นล่ะครับผม พ่อเทืองมาติดตามให้แค่เป็นแนวทางเด้อครับ แนวทางของวันจันทร์ที่ 14 ตุลาคม 2567 ตำลาวเนาะ ไปเที่ยวต่างประเทศกับแม่ภัคครับผม ให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานครับผม อ่ะ สุดท้ายนี้ท่านใดมาชมคลิปนี้ก็ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผม ร่ำรวยเงินทอง ให้มีโชคมีลาภครับ ตำลาวแม่ภัคเนาะครับผมเนาะ ได้มีได้จับเงินกันสุผู้สุคน คลิปนี้พ่อเทืองขอตัวลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า แต่ว่าอย่าฟ้าวไปไสเด้อครับท่านผู้ชม พ่อเทืองมีของดีมาฝากพี่ต้อนน้องเป็นสีผึ้งน้องช้าง
สีผึ้งน้องช้าง พุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยม ค้าขาย เรียกเงินเรียกทรัพย์ หรือว่าโชคลาภ ตลับสีขาวจะเป็นตลับสีผึ้งน้องช้าง เมื่อวานนี้พ่อเทืองเดินทางไปหาปู่ ปู่ให้ตะกรุดมา ในตะกรุดนี้จะเป็นเครือเขาหลง เครือเขาหลงดีแนวใด ไผมีติดตนติดตัวไว้จะเกิดบารมี แม่ญิงเห็นแม่ญิงฮัก ผู้ชายเห็นผู้ชายหลง หรือว่าเอาไปซอยค้าซอยขาย เคยมีเอฟซีเพิ่นบูชาไปแล้ว เพิ่นโทรมาบอกพ่อเทือง แต่ก่อนเบิ่งแต่เขาเจ้าขาย พ่อเทืองเอ้ย ว่าซั่น พอได้ไปแล้ว ขายของดิบขายของดีขึ้น ทันตาเห็น เอาเนาะครับผมเนาะ ท่านใดจะเอาไปซอยค้าซอยขาย เดี๋ยวไปฟังรายละเอียดชัดๆ จากปากปู่ได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่าน้องช้างเลยมีความคิดคุณคุยกับหลวงปู่ขี้หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องช้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนไปบ้านที่เฮือนก็ในรถก็ดีที่เป็นสีมงคล ทำมาค้าขายก็บ่ได้ตกต่ำมีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องช้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าช้างมีคุณ คนบ่เข้าใจสิไปเชื่อแต่ว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเองอันนี้น้องช้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูประหลาดก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปที่เหนือที่เหนือไป มันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องช้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังช้างมาไปได้งาช้างมาลูกจะมาบดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
มีพุทธคุณในโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีน้องช้างมีหนังช้างมีงาช้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ฝาก ครับ
คือตูมพุ่ม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อฝากตูม
บานพ่อตาปนบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีกฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่มันใบคูน
โอ้ว่าสิถามอยู่ครับเหมือนนั้น <laughs> เป็นพระพุทธเป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ
อื
นี่เป็น
ม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องช้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งิ้วดำมีตำนานมากันผีกันสางกับบ่ลงอยู่ในน้องช้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด
อืม
จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องช้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำนานอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิได้108จบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้ คือจังซี่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้102 ปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก ถ่ายไป สอง ปู่รอดนะ วัดกุดคูน ปู่รอดธรรมทินโน นั่นเป็นผู้ปลุกเสกผู้ที่สอง
ครับ
สาม ปู่เปลี่ยน เปลี่ยนชีวิต เปลี่ยนความยากจนให้คนมั่งมี ยุคจริงสว่างคือกัน บรรทัดที่ดูครับ
ครับ
นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์ วิโรจน์ รัตนบล คือปู่รอด ทงศรีเมือง นี่มันบวกสายได้บาดนี้
ครับ
เพิ่นมาจากไสไสบาดเด้อ ญาติโยมเอ้ย ปู่รอดมาจากไส ปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จปู่รุ่น สมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไผ ของพ่อใหญ่สีหอม คือราชครูปูนสำเร็จ นั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา